เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2565 ที่สำนักสงฆ์ป่าสระแก้วรัตนมงคล ตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดประชุมหารือการจัดตั้งวัด โดยมีพระมหาสาคร ราชเสโน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และท่านวิชัย ชำนาญเวช ปลัดอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสการประชุมครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมประชุมด้วย เดิมสำนักสงฆ์ป่าสระแก้วแห่งนี้ ได้มีพระแสวงทรัพย์ เมธิโน ได้มาปักหลักจำพรรษาที่นี่ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบันรวมเป็นระยะเวลา 10 ปี และเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดังนั้นชาวบ้านพุทธศาสนิกชนตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี จึงเห็นต้องกันว่าจะจัดตั้งสำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมือง เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านอีกแห่งหนึ่ง และเพื่อทำนุบำรุงศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อยู่คู่ลูกคู่หลาน คู่บ้านคู่เมืองตลอดไป
วันนี้นะครับผมเป็นภาคเช้าของวันที่ 20 เดือนเมษายน 2565ตั้งแต่เวลา
พอแล้วหลังจากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่สำนักพุทธและก็ญาติโยมเรากินด้วยกัน
10โมง
ทานด้วยกัน
เป็นต้นไปนะครับผม
เอาแต่แม่สามผ้าเน้นมากกับท่านพระอาจารย์ร่องอยู่คนนี้ตัว
คณะกรรมการ พิจารณา การขออนุญาต
อยู่แต่นอนลูกเน้นมากินเขาเด้อมาฉันเขาเด้อลูกเด้อ
จัดตั้งวัด หมู่ที่ 5 บ้านนาแพง
เน้นหนึ่งไปเอิญน้องมูลเลยไป
ตำบลสำโรงนะครับผม
เห็นมานะพระอาจารย์เพิ่นนะ
คณะกรรมการ ทุกท่านมีมติ เห็นพ้องต้องกันรวมทั้งญาติโยมนะครับ
ท่านกำนันดูแลด้วยเด้อ
แล้วก็
ดูแลเจ้าหน้าที่ท่านด้วย
เห็นชอบให้ ยกสำนักสงฆ์ เป็นวัดนะครับผม หลังจากนี้นะครับทางฝ่ายเลขาโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบล
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่า ให้เพื่อนนั่งนี่เอาไปกินนี่
ราชธานีนะครับผมก็จะรวบรวมเอกสารหลักฐานเสนอบันทึกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมออกประกาศ
ก็นี่ ข้างในพอแล้ว ข้างในพอแล้ว ของเขาพอแล้วดูพระ
ให้มีการจัดตั้งวัด ซึ่งจะแล้วเสร็จประมาณ
เอาของพระของเนรพอแล้วหลังจากนั้น
10 วันครับ
สำนักสงฆ์แห่งนี้มีเนื้อที่ 7 ไร่ 40 ตารางวา และมีกุฏิ 3 หลัง หอประชุม 1 หลัง ศาลาการเปรียญที่กำลังจะสร้างอีก 1 หลัง จากการประชุมในครั้งนี้ทุกฝ่ายเห็นพร้อมต้องกันว่าจะให้จัดตั้งวัดได้ และทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานี จะส่งหนังสือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพิจารณาและลงนามต่อไป
200,000 บาทนะท่านประธาน นะครับ แต่ก็คือ ถามไว้ก่อน สิ่งที่ถามไว้ก่อนตรงนี้ก็คือว่า